อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะมาแต่งรถซิ่งให้ดูกันอีกเหมือนเดิม ซึ่งรถที่ผมเลือกมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Nissan Silvia เอส สิบห้า อีกแล้ว ที่ใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่คลิปเองผมแต่งคันนี้ไปแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแต่งใหม่ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่ผมแต่งไปเนี่ยมันเป็นการแต่งแบบสไตล์เป็นรถ drift ไปเลย เนื่องจากว่าคือเอาไปลองแข่งในสนามรอบนึงแล้วรู้สึกมันไม่ work รู้สึกท้ายมันปัดง่ายก็เลยจับไปทำรถ drift ซะเลย แต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะทำมันเป็นรถสำหรับวิ่งในสนามจริงๆเนี่ยผมว่ามันทำได้ ผมก็เลยอยากจะมาลองแต่งใหม่อีกรอบหนึ่งในคลิปนี้นะครับ จะแต่งเป็นสไตล์เอาไว้วิ่งในสนามโดยเฉพาะเลย แล้วก็ได้ถือโอกาสลองเปลี่ยนลุคภายนอกด้วยจากคลิปที่แล้วที่ผมแต่งไปเนี่ย มันจะดูแนวอลังการอลังการเนาะลายเยอะๆสปอยเลอร์สูงๆนะครับ วันนี้จะลองเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งที่อาจจะดูตรงข้ามกับคลิปที่แล้วนะครับจะอยากจะลองดู เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาที่เรื่องของ Design and Paint ก่อนแล้วกันนะสำหรับคันนี้เนี่ยผมก็ไปหาดูลายที่น่าสนใจมาแล้ว นี่จะเป็นลายตัวนี้นะที่ผมสนใจ ลายมันจะดูไม่เยอะมากนะ มีความมินิมอลมินิมอลหน่อย ใส่รถกันเลย นี่กดดูตัวลายนิดนึงนะครับ นี่ตัวลายมันก็จะมีแค่นี้ครับ ด้านข้างรถจะเป็นเส้นๆสีออกเขียวๆมิ้นๆหน่อย แล้วก็เส้นสีม่วงนะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย ลายจะไม่เยอะมากนะ ลายประมาณนี้ผมว่ากำลังดีเลยนะครับ เออจะไม่แต่งเยอะเท่าคลิปที่แล้วนะ แต่ก็จะพยายามแต่งให้มันดูลงตัวไปอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับคลิปนี้ ต่อมาที่เมนู Custom Upgrade นะครับ จะมาเปลี่ยนชุด part ต่างๆกันต่อนะครับ มาที่เมนูสุดท้ายนะครับ มาที่เมนู Body Kit นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมใส่เป็นชุดแต่ง Rocket Bunny เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังใช้ชุดแต่ง Rocket Bunny อยู่ ผมว่ามันเป็นชุดแต่งที่สวยนะ จะแต่งเป็นสไตล์อลังการแบบคลิปที่แล้วก็ได้ หรือจะแต่งเป็นสไตล์แบบเอ่อไม่หวือหวามากก็ก็ได้เหมือนกันนะ Rocket Bunny ถึงหน้าตาชุดโป่งจะดูใหญ่นะ แต่มันมีวิธีแต่งให้มันดูแบบไม่หวือหวาขนาดนั้นได้อยู่ ก็ใส่เป็นชุด Rocket Bunny เหมือนเดิมแล้วกันนะ เหมือนคลิปที่แล้วเลย โอเค แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยลองเครื่องเดิมแล้วไปวิ่งในสนามแล้วรู้สึกมันไม่ work เนาะ แล้วก็เลยเปลี่ยนไปใช้เครื่องสี่โรเตอร์ตัวนี้เลยนะ แล้วก็เอาไป drift ซะเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะได้เป็นรู้สึกมันจะมีเครื่องตัวนี้นะครับนี่ สองจุดหก ลิตร หก สูบเรียง ที ที คิดว่าน่าจะเป็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก นะครับ อาร์ บี ยี่สิบหก ดี อี ที ที ของ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ เครื่องนี้ นี่ลองฟังเสียงดู เสียง อาร์ สามสิบสี่ เลย ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นเครื่องนี้แล้วกันนะ เป็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก นะ เป็น สองจุดหก ลิตร เทอร์โบคู่ หก สูบเรียงนะครับ ใส่ไป แล้วก็เรื่องของเอ่อระบบขับเคลื่อนนะครับ เดิมๆมาเนี่ยมันจะเป็นขับสอง ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับคันนี้ ถ้าจะเอาไปวิ่งในสนามนะ คันนี้เนี่ยถ้าจะให้ work ผมรู้สึกว่าต้องเป็นขับสี่นะ ถ้าจะเอาไปวิ่งในสนามจริงๆ ก็ใส่เป็นขับสี่ไปแล้วกัน อ่า ตอนนี้เราเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก แล้ว แล้วก็เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนเป็นขับสี่แล้วนะ เรียกได้ว่าโหดกว่าเดิมระดับหนึ่งเลย โอเค แล้วก็กลับมาที่เมนูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์อันนี้แล้วก็ใส่สูตรให้หมดเลยนะครับ โอเค ใส่สุดหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เรื่องของตัวท่อกับเทอร์โบที่ผมเว้นไว้ มาดูเรื่องของท่อก่อนนะ อยากจะฟังเสียงท่อนิดนึงว่ามันแตกต่างอะไรกันขนาดไหนนะ ระหว่างของแต่งของเดิม อันนี้คือเสียงท่อเดิมนะครับ เสียงท่อเดิมกับเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก เสียงจะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นท่อแต่ง โอ้ อันนี้เป็น sport exhaust นะครับ เสียงจะดูทุ้มๆหน่อย ส่วนนี้เป็น race exhaust โอ้ เสียงจะคล้ายๆ sport exhaust นะ แต่เสียงจะมีความทุ้มน้อยกว่า แต่จริงๆผมชอบเสียงเดิมมากกว่านะ ผมว่าเสียงเดิมดูซิ่งมากกว่า แต่ถ้าเราใส่เป็น Race Exhaust เนี่ยมันได้ status มากกว่า มันก็ใส่เป็น Race Exhaust ไปแล้วกันนะ เน้น status ไว้ก่อน แล้วก็เรื่องของเทอร์โบนะที่ผมเว้นไว้ ก็ตอนนี้เนี่ยเราใส่เป็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ซึ่งมันมีเทอร์โบคู่มาอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาใส่เป็นตัว Race Twin Turbo ตัวนี้นะครับ แต่จะเป็น Race Twin Turbo ธรรมดาไม่ได้นะ เราต้องใส่เป็น Race Twin Turbo with Anti Lag นะ จะได้ไฟพุ่งๆตามสไตล์รถซิ่งหน่อย นี่แบบนี้นะครับ โอ้โห โคตรโหด เอาเป็นตัวนี้ไปเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาที่เมนู Platform and Handling นะครับ เรื่องของตัวเบรก ตัวเบรกนี้ผมใส่เป็น Race Brake เลยนะ เบรกแบบจัดเต็มสุดๆเลยแล้วกัน ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Spring and Damper ผมใส่เป็น Race นี่เพื่อสำหรับการวิ่งในสนามเลย ส่วนอันนี้ Anti Roll Bar ก็ใส่สุดไป ใส่สุดไปนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Roll Cage ด้านในนะ roll cage ด้านในผมใส่เป็นแบบเต็มระบบเลยแล้วกันนะ แต่รู้สึกว่าใส่เต็มระบบนี้การออกตัวจะลดลงนิดนึงนะ แต่ status อย่างอื่นก็บวกอยู่ ก็ไม่เป็นไร ใส่ไปแล้วกันนะ ใส่ไปแล้วมันก็ดูดีด้วย ดูเป็นรถซิ่งดี ก็ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ weight reduction อันนี้ไล่เบาแล้วก็ไล่เบาสุดเลยนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้ ต่อมาที่ระบบส่งกำลังนะครับ ตัว transmission ตัวเกียร์ ผมว่าเอาเป็นเกียร์เจ็ด speed ก็พอละ รู้สึกว่าอัตราเร่งจะลดลงแค่นิดหน่อยนะ แต่ว่าบวกในเรื่องของ speed เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ใส่เป็นเจ็ด speed ตัวนี้ไป โอเค แล้วก็อันนี้ใส่สุดไป แล้วก็อันนี้ differential นะครับ เราก็ใส่เป็น race differential ไป โอเค เป็นประมาณนี้ ต่อมาที่เมนูล้อและยางนะครับ เรื่องของอ่า tire compound นะ ตัวยางก็จริงๆ อยากจะใส่ยาง slick นะ อืม ยาง slick มันก็หนึบดีอะบวก status ค่อนข้างเยอะด้วย แต่ด้วยความที่การที่มีลายตรงขอบยางมันก็สวยดีเหมือนกันนะ ซึ่งไอการที่มีลายตรงขอบยางเนี่ยก็จะมีแค่ยาง semi slick เท่านั้นนะ ซึ่ง status มันก็ดีเหมือนกัน แต่จะดีไม่เท่า slick นะ แต่ไม่เป็นไรนี่ผมยอมรับได้นะ ผมใส่เป็นยาง semi slick แล้วกันที่มีลายตรงขอบยางหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับผมใส่เป็นตัวนี้ไป แล้วก็ในเรื่องของตัวตัวล้อนะครับ ตัวล้อจริงๆอันนี้ผมก็เล็งๆไว้แล้ว มาเล็งๆดูล้อที่มันดูเข้ากับตัวรถแล้วก็ตัวลายด้วย ก็จะเป็นล้อของทาง Rotiform ที่เป็นล้อ Aero Disc นะครับผม เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง นี่จะเป็นล้อพวกนี้นะ เป็นล้อ Aero Disc พวกนี้นะ ของทาง Rotiform ผมว่ามันน่าจะดูเข้ากับชุด Rocket Bunny ดีด้วยนะครับ มันดูลงตัวมาก แล้วที่ผมเล็งไว้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะได้เข้ากับตัวลายด้วยนะ มันจะเป็นสีขาวตัด สีฟ้าสว่างๆหน่อย มันดูเข้ากับตัวลายดี ผมว่าโทนสีไปด้วยกันได้ น่าจะได้อยู่ โอเค ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปนะครับ เป็นล้อ Aero Disc แบบนี้เลย จะดูเรียบๆนิดนึงนะครับ ไม่ดูหวือหวามากเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวขนาดล้อนี่แน่นอนเราต้องขยายใหญ่เลยนะครับ ไม่งั้นมันดูแปลก ไม่งั้นยางมันใหญ่เกินนะเนี่ย สภาพดู ดูไม่ได้เลยต้องนี่เลย ยางบางๆล้อใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้นี่ครับ เอาเป็นใหญ่สุดเลยแล้วกัน ลองใส่ใหญ่สุดดู ถ้าไม่โอเคยังไงเดี๋ยวค่อยมาลดขนาดที่หลังเนาะ ใส่ใหญ่สุดเลยทั้งหน้าหลังนะครับประมาณนี้ แล้วก็ขนาดยางอันนี้ผมขยายใหญ่สุดเลยแล้วกัน status บวกเยอะ ทั้งหน้าหลังเลย นี่ใส่ใหญ่สุดไปเลย เป็นประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วต่อมาที่เรื่องของ Aero and Appearance จริงๆ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เหลือแค่สปอยเลอร์กับตัวฝากระโปรงหน้านะ สปอยเลอร์ก็มีให้เลือกหลายแบบเนาะ แต่ด้วยความที่วันนี้เนี่ยผมอยากจะแต่งไม่ให้มันหวือหวามากจนเกินไป ผมจะใส่เป็นสปอยเลอร์ของทาง Rocket Bunny แล้วกันนะ มันจะเป็น ducktail ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นสปอยเลอร์แบบสูงๆเนาะ แบบนี้มันก็ดูเรียบๆแบบซิ่งๆดี ก็ใส่เป็นของ Rocket Bunny ไปแล้วกัน แล้วก็เรื่องของฝากระโปรงหน้า จริงๆ ฝากระโปรงหน้าเดิมมันก็สวยนะ คือดูเรียบๆไปเลย แต่อยากจะให้มันมีเส้นสายนิดนึง ก็ใส่เป็นของ ซี วี เอส ไปแล้วกันนะ มันมีความแบบเนี่ยมีช่องด้านบน จะได้เพิ่มเส้นสายนิดนึงนะ ดูเป็นรถซิ่งมากขึ้นนิดนึง ใส่ไป โอเค เป็นประมาณนี้ แต่งครบทุกเมนูแล้ว Install Setup ไป ค่าแต่งทั้งหมดแสนสองนะครับ หลังจากแต่งเสร็จแล้วขอกดดูรอบๆรถนิดนึง ชิป อ่า หน้าตารถมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะค่อนข้างแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยแต่งไป คลิปนั้นนี่จะอารมณ์แบบว่ารถ drift จ๋าๆเลยนะครับ ลายเยอะๆ สปอยเลอร์สูงๆเนาะ วันนี้มาอีกสไตล์หนึ่งนะ แต่ยังเป็น Rocket Bunny อยู่ เรียบๆ ไม่หวือหวามากจนเกินไป ดูจากตัวลายตัวลายเนี่ยผมพยายามไม่ให้มันดูเยอะจนเกินไปนะ เออ เป็นประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถยังดูสูงไปอยู่นะ ต้องโหลดเตี้ยนิดนึง ผมว่าน่าจะดูดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวไปที่เมนูเอ่อ Upgrade and Tuning แล้วมาที่ Custom Tuning นะครับ มาที่เมนู Spring นะครับ เราลดให้มันเตี้ยสุดเลยทั้งหน้าและหลังนะครับ เตี้ยสุดเลย ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ขอกดดูรอบๆรถอีกรอบหนึ่ง นี่ ตอนนี้ทรงมันก็จะดูเตี้ยขึ้นเยอะเลยนะ ดูกองกอง เออ โคตรสวยอะ่ะ เออ ทรงประมาณนี้นะ กองกอง ยางบางๆ ล้อใหญ่ๆ ชุด wide body นี่ครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เออ สวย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  เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยว แต่ผมรู้สึกว่าล้อมันใหญ่ไปปะ ผมรู้สึกว่ายางอาจจะบางไปนิดนึงหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนขนาดล้อดูนิดนึงแล้วกัน ลดขนาดล้อให้มันเล็กลงมา step หนึ่งทั้งหน้าและหลังเลย ผมว่าน่าจะดูโอเคกว่า นี่ประมาณนี้ install setup ไป อ่า ตอนนี้เราก็แต่งเสร็จจริงๆแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวล้อ แล้วก็ความเตี้ย ลงตัวมากๆ ตอนนี้ชอบมาก เออ ก็ดูเป็นคนละสไตล์กับคลิปที่แล้วที่เราเคยแต่งไปเลย มาเดี๋ยวเราไปลองออกไปซิ่งดูด้านนอกดีกว่า ว่ามันจะไหวหรือเปล่าสำหรับการวิ่งในสนามนะครับผม ออกมาด้านนอกนะ เป็นสภาพอากาศรู้สึกจะตอนเช้าๆหรือเปล่า แสงไม่ค่อยจัดมาก โอ้ยใช้ได้อยู่ เดี๋ยวขอลองเร่งดูหน่อยอืด ความแรงผมว่าก็พอได้นะ พอได้อยู่พอได้อยู่ เออ ทรงรถมันก็ดูแบบแปลกตาดีนะ ดูโทนสว่างสว่างหน่อย โอเค เดี๋ยวเราลองไปทดสอบวิ่งในสนามสักสนามหนึ่งแล้วกันนะนี่ลองไปสนามนี้ดีกว่านะซึ่งมันก็อยู่ไกลจากเราพอสมควรนะแต่ก็ไม่ไกลมากนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขับไปแล้วกันนะระหว่างขับไปนี้ผมก็จะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะเสียงเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ดี อี ที ที ไปครับผม
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
มาถึงสนามแล้ว เริ่มแข่งกันเลยนะก่อนแข่งดูแรงม้าหน่อยแรงม้าตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดแรงม้า torque อยู่ที่แปดร้อยสิบแปดนิวตันเมตรนะส่วนน้ำหนักตัวก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเท่านั้นนะน้ำหนักตัวถือว่าเบามากแต่ว่าแรงม้าอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะไปลองดูกัน อ่าไอ้ทรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะผมว่าสไตล์แบบว่าไม่ได้อลังการอะไรมากมายเนาะแต่จริงๆก็มีความอลังการอยู่นะเออด้วยความเป็น Rocket Bunny เนี่ยมันมันอลังการด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่ผมพยายามไม่ให้มันดูตะโกนมากจนเกินไปอ่ะเออเข้าใจคำว่าตะโกนใช่ไหมแต่งแบบตะโกนเกินไปเหมือนคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนี่คือแบบทรงซิ่งจ๋าๆเลย โอ้โหล้อ Rotiform สวยมากนะครับ Aero Disc เดี๋ยวเรามาลองดูกันในสนามว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ จากอาการที่ขับมาเมื่อกี้นี้ก็ยังรู้สึกว่ามีความปัดๆอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเออจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดู มา ไป ออกตัวก็ค่อนข้างดีนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นขับสี่แล้วออกตัวก็ไวอยู่ แต่คันอื่นก็ออกตัวไวเหมือนกัน จะไหวหรือเปล่า ไปครับโอ้จิ้มตูด จิ้มตูด จี ที อาร์ จิ้มตูดทุกคัน ไปครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หก ยังไง ยังไง อืด โอเคโอเค เบรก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  อืด แซงหน่อยครับพี่ขอแซงหน่อยเออเบรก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  เอาว่ะได้อยู่ว่ะขึ้นไปอยู่ที่สี่แล้ว รู้สึกออกโค้งได้ค่อนข้างไวเลยนะเมื่อเทียบกับคลิปที่แล้วที่เราเคยแต่งแล้วก็เอามาวิ่งในสนามดูเนี่ยตอนนั้นออกโค้งได้ค่อนข้างช้าเลยเพราะว่าเป็นขับสองเนาะ แต่เรื่องอาการ ปัดนี่ก็ยังปัดอยู่เหมือนเดิมนะค่อนข้างลื่นอยู่เหมือนเดิม อืม อาการนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน ไปครับ เหยียบมิดไปเหยียบมิดไป ตอนนี้เรายังอยู่ที่สี่อยู่เลย ไอ้ฝูงด้านหน้ารู้สึกอยู่ๆมันก็แรงนำเราฉีกไปเลยว่ะ จะตามทันหรือเปล่าด้านหน้าของเราเป็น ไอ เซเว่น นะครับคันที่สาม โค้งหน้ายังไงโค้งหน้ายังไงเบรกเบรกเบรกโอ้โหลื่นลื่น รถจะมีความลื่นอยู่นะอย่างที่บอกไป ไหวปะเนี่ย โอ้โห เบรกเบรกโอ้โหโดนแซงว่ะ โอ้โหสามคันด้านหน้าแรงมากครับผม หรือรถเราแรงไม่พอวะ ไปครับ ไปครับ เบียดหน่อยเบียดหน่อยโอเคขึ้นอยู่ที่สอง ไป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  โอ้ด้านหน้าแรงจัด ตามไม่ทันนะ ได้โอ้ยได้ checkpoint อยู่ว่ะเอาวะ เอ้ยขึ้นที่หนึ่งแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเข้าที่หนึ่งได้อยู่ครับผมสนามแรกเปิดมาได้ดีนะแต่ความรู้สึกผมมันยังบังคับยากอยู่นะถือว่าบังคับค่อนข้างยากเลยคันนี้ เอะอะมันจะลื่นมันจะสไลด์อย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ขนาดเปลี่ยนมาเป็นขับสี่แล้วนะแต่เรื่องความแรงอัตราเร่งการออกตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วเพราะว่าเราใส่มาเป็นขับสี่ แล้วก็เครื่องก็เปลี่ยนไปแล้วนะไม่ใช่เครื่องเดิม เรื่องความแรงนี่ใช้ได้เลยแต่เรื่องการเกาะถนนนี่ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสนามต่อไปกันดีกว่านะลองสนามแบบ street กันบ้างนะสนามนี้ผม fast travel ไปเลยแล้วกัน มาสนามนี้ยังไง แข่งกันตอนกลางคืนนะครับสนาม street race มีรถทุกประเภทเลยมี hypercar supercar มาหมด ผมจะไหวหรือเปล่ามาลองดูกัน โหจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ไปครับ แต่การออกตัวดีอยู่นะ ไม่โดนทิ้งนำจนเกินไปออกตัวมารู้สึกรู้สึกว่าตามคนอื่นได้อยู่ โอเคโอเคโหหลุดโค้งกันหลายคันเหมือนกันโค้งนี้ ไปครับผมตอนนี้ขึ้นอยู่ที่หกแล้ว ผมว่าสู้ได้อยู่ว่ะผมว่าไหวอยู่ เบรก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  ไปครับ ไปครับ คันนี้แรงม้าเราไม่เยอะนะครับแต่ว่าน้ำหนักรถเราเบามาก แค่พันสองร้อยกิโลกรัมเท่านั้นนะถือว่าเบามาก สู้ด้วยน้ำหนักฮะ เฮ้ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วว่ะเอาเรื่องจัด โอ้แต่บังคับยากอยู่นะ บังคับค่อนข้างยากเลย โอ้ ไปครับ นี่เราแซงบูกติมาเลยเนี่ย โคตรโหด เบาเบาเบา อืด เหยียบมิดขึ้นไป เหยียบขึ้นไป โอ้โหฝูงด้านหน้าโคตรแรงฮะสามคันด้านหน้าตามไม่ทันเลยว่ะ โอ้ตามไม่ทันจริง โอ้แล้วรถสไลด์โคตรง่าย ไปครับ โอ้ด้านหลังก็จี้ตูดครับผมระวังรถชาวบ้านด้วย โอ้โหโค้งโค้ง โอ้สไลด์เข้าโค้งมาเลย ไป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 โอ้รถชาวบ้านขวางตรงโค้งพอดีได้อยู่ เอาไว้เอาไว้เริ่มตีตื้นขึ้นมาด้านหน้ารู้สึกจะเป็นรีแม็กเนวาร่านะครับ ตามทันหรือเปล่า โอ้โหมีแต่ซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เท่านั้นนะเราเป็น จี ที เอ็ม ธรรมดาธรรมดาอยู่คันเดียวเองเลย ไปครับ โอ้โหเนี่ยพอทางตรงยาวรู้สึกว่าพวก คันอื่นเนี่ยมันจะ แรงกว่าเรานะ พวกความเร็วสูงๆในช่วงความเร็วสูงๆเนี่ยสู้คนอื่นไม่ได้เลย โอ้ยเสาเสาเสาเออโอ้ข้างทางรั้วเลยเอาหมดเลย โอ้ความเร็วตกไปเยอะครับเมื่อกี้ โอ้โหด้านหลังก็จี้ตูดมาเลยดูตูดมาเลย โอ้ไม่ไหวว่ะ ได้แค่ที่สามครับผมได้แค่ที่สี่ครับผมสนามนี้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว รู้สึกเลยว่าช่วงความเร็วแบบสูงๆเนี่ยคันนี้สู้คันอื่นไม่ไหวเลยจริงๆถ้าถามความรู้สึกผมตอนนี้นะสำหรับคันนี้เนี่ยเอามาวิ่งในสนามถามว่า work ไหมก็ยังรู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะมันยังพอเล่นได้อยู่เวลาเล่นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสชนะได้อยู่นะแต่มันยากมากๆเลยเมื่อเทียบกับคันอื่นนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปลองอีกสักสนามสองสนามแล้วกันนะไปสนามแบบขึ้นเขาบ้างดีกว่านี่สนามนี้ จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกัน มาสนามนี้ขึ้นเขากันบ้างจะรอดหรือเปล่า รถยิ่งสไลด์ง่ายอยู่ด้วยจะตกเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะสนามนี้ ไป อืดอืด มาผมโค้งแรกเบรกเบรกก่อนเลย โอเค เราค่อยแซงขึ้นไปค่อยแซงขึ้นไปโอ้โหโค้งแต่ละโค้ง อืด ไปครับตอนนี้อยู่ที่เจ็ด ตามฝูงด้านหน้าขึ้นไป เบรกเบรกโค้ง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  ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไปครับ เบรกเบรก โอเคตอนนี้อยู่ที่สี่ครับผม ค่อยๆแซงขึ้นไปค่อยๆขับแบบใจเย็นนะสนามนี้โค้งเยอะจัดนะขึ้นเขา อืด ในโค้งไม่ต้องใจเย็นเลยนะถึงจะขับสี่ก็จริงแต่สไลด์ง่ายมากคันนี้ ขับสี่พอมาใส่คันนี้มีดีอย่างเดียวคืออัตราเร่งดีขึ้นนะออกตัวไว แต่การเข้าโค้งนี้รู้สึกไม่ค่อยได้ช่วยเลยไม่ต่างจากขับสองเท่าไหร่เลยนะยังสไลด์ง่ายเหมือนเดิม เออดูตูดไปด้านหน้าเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับผมขอแซงนะครับพี่โอ้โห ไม่มีจังหวะให้แซงเลยเอาล่ะโค้งนี่แหละเบรก โอเคแซงได้ละ โอ้แต่โดนแซงคืน เอ้ยพี่พี่โอ้โห เบียดกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร ค่อยๆตามขึ้นไป อย่างน้อยเราก็แซงได้อยู่นะ เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่สองคันด้านหน้าเนี่ยเราจะแซงทันหรือเปล่า ตามขึ้นไปครับผมตามขึ้นไป เบรก เฮ้ยกำแพงอืมหนึ่งที ไปครับตามได้อยู่นะตามได้อยู่ เอาเลย checkpoint ขออนุญาตย้อนนิดนึง กดเลี้ยวเยอะไปหน่อย โอเคไปครับ จะถึงเส้นอยู่แล้ว ตามไม่ทันเลยว่ะ สองคันด้านหน้า แรงจัด เป็น ดี เอ็ม ซี Delirium นะครับกับคันหน้าสุดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารถอะไรเหมือนกันนะ รู้สึกจะเป็นสอง สองสี่ศูนย์ แซด นะ โอ้โห สไลด์ง่ายมาก ตอนเข้าโค้งต้องเบรกเยอะหน่อยนะ กลัวจะเตลิดไปชนกำแพง โอ้โห ไม่ไหวว่ะได้แค่ที่สามว่ะสนามนี้ผมว่า เออเหยียบปิดละ โอ้โหได้ที่สามไหมครับสนามนี้ เออ ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอ่ะคันนี้เอามาวิ่งในสนามผมว่าคันนี้เหมาะกับการเอาไปขับเล่นมากกว่าไม่ขับเล่นก็เอาไปทำดริฟต์เลยดีกว่าแบบคลิปที่แล้วเนาะเอออันนี้อยากจะลองไงว่าถ้าเราตั้งใจจะแต่งมาสำหรับวิ่งในสนามจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะเออก็คำตอบก็อย่างที่เห็นเลย <laughs> นะครับผมก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวต่อไปลองสนามสุดท้ายแล้วกันสนามนี้นะครับผมเดี๋ยว fast travel ไป มารอบนี้ลองสนามประจำของผมบ้างนะครับสนามนี้เล่นประจำเลยแทบจะทุกคลิปเลยนะแต่ว่ารอบนี้ฝนตกกว่าชิบหายแล้ว รถเดิมๆมันก็จะโอ้โหมันลื่นอยู่แล้วนะ โอ้โหเจอฝนเข้ามาอีก ไหวหรือเปล่าเนี่ย ต้องค่อยๆขับเลยครับในโค้ง โอ้โหไป อือหือ อือหือ รู้สึกเลยว่าลื่นจัด ในโค้งต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ เบรก เบรก โอ้โห รู้สึกเกร็งทุกโค้งเลย <laughs> เกร็งมากเวลาเข้าโค้งแต่ละโค้งสนามนี้ ถนนเปียกจัด แวะ มีความลื่นระดับหนึ่งเลย ไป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  เบรกเบรก โอเคครับ เฮ้ย ตามขึ้นมาได้ว่ะ ตามขึ้นมาได้อยู่ ตามขึ้นมาได้อยู่ เบรกเบรกโค้ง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  ไปครับ ไปครับ ขึ้นมาที่สี่แล้วตอนนี้ ด้านหน้าเป็น Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ สีขาว แซงได้หรือเปล่า โอ้โห ลื่นลื่นลื่น อื้อหือ เกือบสวยแล้วเมื่อกี้ ความเร็วตกเลยครับ เอ้ย เลย เลย checkpoint ขออนุญาตย้อนนิดนึง โทษ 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 กดผิดจริง เดี๋ยวเยอะไปหน่อย โอ้ย กำแพงอีกแล้ว โอ้โห ตอนแรกเหมือนจะตาม เอ็น เอส เอ็กซ์ ได้แล้วนะ ตอนนี้เหมือนโดนทิ้งห่างแล้ว แต่พลาดตอนเข้าโค้งนะ ลื่นเกิน โอ้โห ด้านหลังเหมือนจะตามมาแซงอย่างเดียวเลย ตามมาใกล้มากนะด้านหลัง ด้านหน้าก็ห่างออกไปเรื่อยๆ หายละ เบรกหน่อยครับ โค้ง โอ้โห อย่างลื่น อย่างลื่น อื้อหือ โอเค อื้อหือกำแพงถูไปครับ เป็นรอยเลยนะด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังเราจ้องจะแซงอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ผมว่าไม่ทันแล้ว จะถึงเส้นแล้ว ได้แค่ที่สี่ครับผม เต็มที่สนามนี้ ไม่รอด เจอฝนเข้าไปนี่ ไม่ไหวเลย ผมพยายามขับให้มัน safe safe ไปนะ แต่มันก็ยังมีแหกมีถูกกำแพงบ้าง โอเค เป็นประมาณนี้นะ ได้ที่สี่ไปสนามนี้ เป็นประมาณนี้สำหรับการวิ่งให้ดูในสนามนะ ผมบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วคันนี้ก็ยังไม่เหมาะสำหรับการเอามาแข่งในสนามอยู่ดี เหมาะกับการเอาไป drift มากกว่า หรือไม่ก็เอาไว้ซิ่งเล่นชิวๆนะ ไว้ขับเล่นถ่ายรูปเล่นได้อยู่นะ แต่ถามว่าดีกว่าคลิปที่แล้วไหมที่เราเอามาวิ่งในสนามดีขึ้นนะ หลังจากที่เราใส่เป็นขับสี่แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง อาร์ บี เนี่ยรู้สึกดีขึ้นกว่าคลิปที่แล้วเลย นะครับ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ดีพอ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลอง test top speed กันสักรอบนึงแล้วกันนะ อยากรู้ว่าหลังจากที่ผมทำการใส่เครื่อง อาร์ บี ไปแล้วเนี่ย ความเร็ว top speed มันจะเป็นประมาณไหนเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา test top speed ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมขับไปแล้วกันนะ มันจะไม่ warp ไป เดี๋ยวระหว่างขับไปผมก็จะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่งนะ เสียงเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ไป โอเค ถึง จุดที่เราจะออกตัวละ สะพานตรงนี้ เบรกนิดนึง โอเคแต่ทรงมันสวยนะ ผมว่าทรงมันใช้ได้เลยแหละ นะสำหรับคันนี้ถึงความแรงในสนามมันจะไม่ไหวนะ แต่ดิฟมันดีแน่นอนถ้าเราเอาไปแต่งดิฟแล้วก็ทรงมันสวยอะของแต่งมันสวยดีนะ เออ โอเคมา เราจะมาทดสอบออกตัวกัน ก่อนออกตัวขอเบิ้ลฟังเสียงกันสักหน่อย เสียงเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก หวานเจี๊ยบ โอเคมา ออกตัวกันในสาม สอง หนึ่ง ไปครับความเร็ว ช่วงต้นนี้พุ่งไวมากนะครับแป๊บเดียวสองร้อยไปแล้วครับ โอเคตอนนี้ความเร็วก็เริ่มขึ้นช้าแล้วนะเกียร์หกเกียร์เจ็ดละ ความเร็วอยู่ที่สองร้อยแปดสิบกว่า ตอนนี้ความเร็วไปที่สามร้อยแล้วจะไปสุดที่สามร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ความเร็วค่อยๆขึ้นแบบช้าๆช้าๆตอนนี้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบสาม สามร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบหก ยังไง ยังไง เห็นสูงสุดที่เอ่อสามร้อยสามสิบครับผม ตอนนี้ ขับตรงไปเรื่อยนะครับตอนนี้ความเร็วนิ่งๆเลยเหมือนจะสามร้อยสามสิบเอ็ดด้วย นิ่งที่สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ อ่าตกไปสามร้อยสามสิบแล้วอยู่ประมาณนี้แล้วกัน สามร้อยยี่สิบเก้าถึงสามร้อยสามสิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูตอนทางลงเนินนะครับ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ โอเคใกล้ถึงแล้วด้านหน้าทางลงเนินครับผม ระวังรถชาวบ้านนิดนึงนะรถชาวบ้านเยอะมาก โอเคลงเนินครับผม ไปที่สามร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสามแปด สามสามเก้า เห็นสูงสุดที่สามร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสำหรับคันนี้ตอนทางลงเนิน โอเคผ่อนละ เบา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  แต่ทรงสวยมากเลยอ่ะแต่งสไตล์นี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยไปอีกแบบ คนละสไตล์กับคลิปที่แล้ว เออ ใช้ได้เหมือนกันตรงนี้ เบรกเบรกเบรกจอดจอดจอดโอเคอันว่าประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้สำหรับเจ้า เอส สิบห้า รอบนี้ที่เราเอามาแต่งเป็นเอาไว้วิ่งในสนามนะสรุปก็คือไม่รอดอยู่ดีนะครับผม คันนี้ไม่ไหวในสนามจริงๆผมว่าเหมาะกับการทำ drift จริงๆนะครับเอาไปทำเป็นรถ drift แบบคลิปที่แล้วเหมาะกว่าหรือไม่ถ้าไม่อยากทำเป็นรถ drift เอามาเป็นรถสำหรับขับเล่น ชิวๆได้นะครับผมว่าขับสนุกเลยคันนี้แบบมันมีอาการปัดๆหน่อยเออกำลังสนุกนะแต่เอาไปเล่นสนามอันนี้ไม่ไหวจริงนะครับไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอืมถามว่ามันมันมันพอขับได้ไหมไปวิ่งในสนามพอขับได้ครับผมแต่ว่าไม่แนะนำดีกว่าคันอื่นดีกว่านะครับถ้าจะเอาไปเน้นวิ่งในสนามโอเคอันว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแต่งรถให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า